สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระปิดตา 108 ปี หลวงปู่โต๊ะ วัดประดู่ฉิมพลี ออกปี 2538 สำหรับคลิปนี้ผงน้ำมันนะคะ มีอยู่2องค์ค่ะ เป็นพิมพ์เล็กค่ะ ด้านหลังก็เป็นยันนะนะคะ ตัวเดียว แล้วมีคำว่า 108 ปีหลวงปู่โต๊ะนะคะ สภาพคือสวยสมบูรณ์ทั้งสององค์นะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ